สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ช่องป้าอ้อย จะพาทุกท่านมาเที่ยวชม มหาวิหารสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ซึ่งทุกท่านจะเรียกกันโดยทั่วไปว่า มหาวิหารหลวงพ่อโต หรือวัดหลวงพ่อโต ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพในอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา บริเวณทางเข้าจะประดับประดาด้วยสวนดอกไม้ สวยงาม ช่วยเพิ่มบรรยากาศความร่มรื่นให้กับวัดได้เป็นอย่างดี มหาวิหารหลวงพ่อโตสร้างขึ้นโดยคุณสรพงษ์ชาตรี ดาราภาพยนตร์ชื่อดังที่เป็นพระเอกตลอดกาลขวัญใจชาวไทย และคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ซึ่งทั้งสองท่านมีความศรัทธาในหลวงพ่อโตเป็นอย่างมาก ได้ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี เมตตาบารมี และได้รวบรวมพลังศรัทธาจากผู้ศรัทธาทั่วทุกสารทิศ เพื่อดำเนินการสร้างมหาวิหารแห่งนี้ขึ้น และได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อเป็นสถานที่สักการะบูชา ทำให้ชาวบ้านบางส่วนนิยมเรียกวัดแห่งนี้ในอีกชื่อหนึ่งว่าวัดสรพงษ์กันจนติดปาก บริเวณสวนหย่อมด้านหน้าของทางเข้าศาลาประชาสัมพันธ์ จะร่มรื่นมากๆ โดยได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ และดอกไม้นานาพันธุ์ โดยที่นั่งจัดทำเป็นสวนหิน วัตถุประสงค์ทำขึ้นเพื่อให้มีจุดนั่งพัก ก่อนเดินเข้าเยี่ยมชมภายในเขตของพระมหาวิหารกลาง ตลอดทางเดิน ของทางเข้าศาลาประชาสัมพันธ์ จะมีรูปปั้นพระพุทธรูป และจุดร่วมทำบุญ เพื่อบูรณะ และก่อสร้างเพิ่มเติมสำหรับมูลนิธิสมเด็จพระพุฒาจารย์ เพื่อใช้ในโครงการต่างๆ ที่ทำอยู่อย่างต่อเนื่อง
เชิญเลยนะคะ ด้านนี้ได้นะคะ ด้านนี้ ท่านจะมีสมเด็จค่ะ มาบ้านของเจ้าค่ะก็จะมีคนสร้างอุโบสถท่านค่ะ ก็เล่นได้ได้เลยนะคะ ที่ที่ตารางวาละหนึ่งบาทเท่านั้นค่ะ ขอการเรียนเชิญค่ะ
ทางเดิน จะเป็นสะพานปูนเพื่อเชื่อมเข้าสู่ มหาวิหาร จะมีสระน้ำขนาดใหญ่ ใสและสะอาด มองเห็นตัวปลาได้ เหมาะแก่การชมวิว และให้อาหารปลา
ถวายแด่สมเด็จพระพุฒาจารย์โต สองตารางวาหนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาสาธุนะคะ สำหรับท่านใด มา มาภาพ มาได้ ดูสาวนะคะคุ้มครองลูกชาย เดนิโคเดม ย่า
ถัดจากนั้น จะเป็นสวนดอกไม้ มากมายหลายชนิด หลากสีสันสวยงาม บานสะพรั่งตลอดทั้งปี ซึ่งแสดงถึงการดูแล เอาใจใส่และบำรุงรักษาไว้ได้ดีมากๆ ตรงส่วนนี้เหมาะแก่การเดินเล่น ชมวิว ถ่ายรูป ขอแนะนำว่าห้ามพลาดนะครับ ดอกไม้สวยงามมากๆ ในทุกๆวัน จะมีผู้มีจิตศรัทธามากมาย ต่างเดินทางมาที่มหาวิหารหลวงพ่อโต เพื่อกราบไหว้ สักการะบูชา ขอพร และชมความงามของมหาวิหาร โดยตัวมหาวิหาร จะเป็นแบบกุฎาคาร ความหมายของคำว่ากุฎาคาร จะหมายถึงอาคารหรือเรือน ที่มีหลังคาเป็นยอดแหลม ภายในมหาวิหาร จะมีรูปหล่อทองเหลืองขนาดใหญ่ ของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ประดิษฐานอยู่ กลางมหาวิหาร รูปหล่อหลวงพ่อโตองค์นี้ มีขนาดหน้าตัก แปด เมตร หนึ่ง นิ้ว สูง สิบสาม เมตร หนัก หกสิบเอ็ด ตัน ถือว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน และนักท่องเที่ยว และภายในพระมหาวิหาร ยังมีรูปหล่อของพระเกจิอาจารย์องค์อื่นๆ ประดิษฐานอยู่ด้วย ลายล้อมรอบๆภายใน
ยาไปถวาย
มุมพระที่นั่งภายในพระมหาวิหาร เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง ที่นี่ เคยใช้เป็นสถานที่จัดสวดพระอภิธรรมศพ ของคุณสรพงษ์ชาตรี บรรยากาศภายในมุมพระที่นั่ง เงียบสงบ ตกแต่งด้วยดอกไม้ และศิลปะไทยอันงดงาม พระพุทธรูปที่ประดิษฐานเป็นที่เคารพสักการะของผู้มาเยือนทุกท่าน สามารถสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์และความสงบสุขเมื่อได้พบเห็น เมื่อได้มองออกมาจากด้านใน มหาวิหาร จะรู้สึกได้ถึงความใหญ่โต และยิ่งใหญ่ของศรัทธาจากประชาชน ที่ช่วยกันบริจาค เพื่อช่วยให้สถานที่แห่งนี้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราชาวพุทธ ถ้าจะเรียกให้ถูกตามเจตนารมณ์ของคุณสรพงษ์ ก็คงจะต้องเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า มูลนิธิสมเด็จพระพุฒาจารย์โต นอกจากจะมีวิหารหลวงพ่อโต วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชแล้ว ยังมีสวนหย่อมสวยๆ และยังมีโรงทาน ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไป เข้ามารับประทานกันได้ฟรี ซึ่งจะเปิดในวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ และในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มหาวิหารหลวงพ่อโต สามารถเข้าชมได้ทุกวัน ตั้งแต่ หกนาฬิกา จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นอกจากจะช่วยบริจาคเงิน เพื่อสมทบทุน ดูแลมูลนิธิแห่งนี้
ก็คนงานเขาก็ต้องเยอะแยะหลายคน
เพื่อช่วยสืบทอดเจตนารมณ์ แทนคุณสรพงษ์ชาตรีผู้ล่วงลับ และผู้ก่อตั้ง ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ให้ดำรงอยู่ตลอดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ ความประทับใจ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และแหล่งรวมศรัทธาบารมีแห่งนี้ มหาวิหารแห่งนี้ ไม่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงาม แต่ยังเป็นแหล่งศาสนศึกษาและปฏิบัติธรรมที่สำคัญ ของเมืองโคราช พบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ